สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวขายสินค้านะครับ สินค้าเราเริ่มทยอยออกนะครับ ช่วงนี้เราจะเน้นไพโต้นะครับ ไพโต้ดำกันนะครับ ครับ อันนี้คุม สองเล่มนะครับ วันนี้เสร็จ เราจะทยอยออก จะสองเล่มสามเล่มนะครับ อันนี้คมจะยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับ โต้ครับ หัวจะกว้าง สาม นิ้วนะครับ สันหนา แปด มิลเลยครับ เล่มนี้นะครับ หน้าไม้ประดู่ครับ ยาว เก้า นิ้วปอกสแตนเลสครับ ท่านใดสนใจเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรให้นะครับ หลังจะแอนนะครับ นี่ไพ่โต้นะครับ สองเล่มเล่มนี้เล่มที่หนึ่งครับ กว้าง สาม นิ้วครับ สันหนา แปด มิล ด้ามยาว เก้า นิ้วนะครับ ด้ามเราจะคลึงลายนี้นะครับ ผมจะยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่งครับ คมครับ ในโต้นะครับ เล่มที่หนึ่งครับ ผ่านไปนะครับ เล่มที่สองนะครับ หลังจะตรงครับ คมจะยาว สิบเอ็ด นิ้วครึ่งเท่ากันครับ นิ้วกว้าง สอง นิ้วหกหนนะครับ เล่มที่สอง สันจะหนา เจ็ด มิลครับ ลายคมนะครับ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ลงเบอร์โทรลงราคาให้ทาง YouTube นะครับ ครับ ครับ เล่มที่สองครับ กว้างสองนิ้วหกหน สันหนาเจ็ดมิลครับเรียวปลายนิดหน่อยครับ ด้ามไม้ประดู่ครับยาวหกนิ้วครับไปยาวเก้านิ้วครับ ปอกสแตนเลสครับ สนใจ ท่านใดสนใจโทรมานะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ใจ โทรมาได้เลยขอบคุณครับ